ขอเจริญพรมายัางญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรัยปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ธรรมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ในช่วงนี้แต่มาก็กําลังนําประวัติของพุทธสาวกทั้งหลายนะยมพุทธสาวิกาซึ่งท่านประพฤติเนคขมมะโดยเฉพาะการออกบวชนะมาเป็นตัวอย่างให้ญาโยมได้ฟังเพื่อเป็นตัวอย่างอัทาหอนในธรรมกถาที่ว่าด้วยเนกขมมานิสังสะกถานะกถาว่าด้วยอนิสง์ ของการไม่ติดในการญาติโย,ยมก็ได้ติดตามรับฟังมาหลายวันโดยตลอดนะก็คงจะมีจิตใจที่ปล่อยวางจากกรรมคุณทั้งหลายได้ไม่มากก็น้อยนะโยมนะเพราะว่าบุคคลเหล่านั้นเขาก็ยังทําได้นะเราก็ยังคือว่าเป็นคนเหมือนกันทำไมจะทำไม่ได้ถึงแม้ว่าจะทำได้ ไม่มากนะทำได้พอกำลังของเราก็ยังดีกว่าที่ไม่ทำเลยโยมการบำเพ็ญเนกขม,มะบรารมีนี้ก็เป็นปัจจัยให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพานเช่นเดียวกันนะโยมเราอย่าไปติดในกามให้มากเกินเกินไปโยมดูพุทธสาวกพุทธสาวิกาเป็นตัวอย่างบ้างวันนี้แต่มาเลือกเอาเรื่องของ ภิกษุณีนะยมพระนางเขมาเทตรีนะซึ่งเป็นเมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารนะเป็นถึงขนาดมเหสีก็ยังสระสมบัติมากมายออกผนวดเป็นภิกษุณีได้ยมอยู่ในเทตรีคาถานะยมทีนี้เรื่องราวเป็นอย่างไรโย,ยมฟังดูคาถาว่า ทหัตราตุวังรูปะวะตีดังนี้เป็นต้นเป็นคาถาของพระเขมาเทรีพระเทรีรูปนี้ครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปุตตุมุตระนะคล้ายๆกับเรื่องของนะนางพัฒกาปิลานีนะโยมนะอา,อาศัยคนอื่นเลี้ยงชีพเป็นทาสีหญิงรับใช้ ของคนอื่นๆอยู่ในกรุงหังสวสดีนางเลี้ยงชีวิตอยู่ดูอยู่ได้ด้วยการช่วยขวนฝายการงานของคนเหล่าอื่นแสดงว่าเป็นคนรับใช้นะเป็นลคล้ายกับว่าเป็นกรรมกรยมคือเป็นทาสีนะอูนง,ง่ายๆนะอันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะยมเป็นทาสีนะทีนี้เป็นอย่างไรวันหนึ่งได้เห็นพระสุชาตเถระ อัครสา,าวกข,ของพระปุทุมุตระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังเที่ยวบินนาบาตได้ถวายขนมสามก้อนวันเดียวกันนั้นก็ได้สละผมของตนถวายเป็นทานแก่พระเถระทำความปรารถนาว่าข้าพเจ้าพึงเป็นพุทธสาวิกา ผู้มีปัญญามากในอนาคตโอ้ตรวนี้ถาวายผมโยมสละผมคงจะตัดผมไปขายนะเพราะนางยากจนมากนะนางยากจนเป็นคนรับใช้เป็นตาสีเขาเงินทองก็ไม่มีแต่ว่าตัวเองมีผมที่สวยนะโยมเดียว่าขายขายผมนะเอาเงินมาซื้อ,อาทายธรรมเนี่ยถวายแก่พระเถระตั้งความปรารถนาว่าอนาคตการเนี่ย ขอให้ได้เป็นเช่นกับภิกษุณีที่มีปัญญามาก,กน,นะในอนาคตนะเหมือนกับพระพุทธเจ้าที่กำลังหมายว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงแต่งตั้งภิกษุณีรูปหนึ่งเนี่ยไว้ในตำแหน่งเอตตักทักคะ ที่เป็นผู้เลิศในด้านของปัญญามากนะนางก็ตั้งความปรารถนาว่าขอให้เป็นพุทธสาวิกาผู้มีปัญญามากในอนาคตนางไม่ประมาทในกุศลและธรรมตลอดชีวิตเที่ยวเวียนว่าอยู่ในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นเหมสีของเท้าเทวราชแห่งทวยเทพชะกามาวจรมีเท้าสากัดเป็นต้นโดยลำดับเรียกว่าน,นิสงของ บุญกรรมในชาตินั้นนะทำให้เกิดในสวรรค์แทบจะทุกชั้นเลยนะโยมนะพอเกิดในชั้นใดๆก็เป็นเหสีของพระราชาในชั้นนั้นๆนนนะและแม้ในมนุสโลกก็เป็นมเมหสีของพระเจ้าจักรพรรดิและพระเจ้าปัตพีมนทนหลายครั้งเสวยมหาสมบัติแล้วครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ก็เกิดในมนุษย์โลกรู้เดียงสาแล้วฟังธรรมในสำนักของพระศา,าสดาได้ความสังเวชใจบวชประพฤติโกมาริบวชประพฤติโกมาริพรหมจรรย์อยู่ถึงหมื่นปีคล้ายๆกับว่าไม่ได้ออกบวชกายนะแต่บวชประพฤติพรหมจรรย์ในเพศของฆรวาสโยมอยู่ถึงหมื่นปี เป็นพระโหสูตรเป็นธรรมกรถึกทํากรรมที่ให้เกิดปัญญาด้วยการกล่าวธรรมเป็นต้นแก่ชนเป็นทั้นมากคล้ายๆเป็นอุบาสิกาที่ศึกษาธรรมะไม่ได้แต่งงานนะโยมแล้วก็เป็นผู้ที่แสดงธรรมให้กับหมหาชนมากมายคล้ายๆกับโยมบางคนในปัจจุบันนี้นะ ที่เป็นอุบาสิกาที่ศึกษาธรรมะมาตั้งแต่ตอนเป็นเทาสาวจนกระทั่งอายุเยอะอามาถึงวัยชลาแล้วก็ไม่ได้แต่งงานแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์สอนธรรมะในปัจจุบันนี้ก็มีหลายท่านนะโยมที่ประพฤติคล้ายๆกับอดีตชาติของอพระนางเขมาเนี่ยโยมทีนี้นางจุติจากพบนั้นแล้วเที่ยวเวียนว่าอยู่ในสุคติฝ่ายเดียว ในกับนี้คือโลกของเราใบนี้นะครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากะกุสันทะและพระนามว่ากโกนาคมณนะก็บังเกิดในครอบครัวที่สมบูรณ์ด้วยสมบัติรู้เดียงสาแล้วสร้างสังคารามใหญ่ได้มอบถวายแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขแสดงว่าเกิดในตระกูลสูง ตระกูลที่มีโภคทรัพย์นะสามารถที่จะสร้างวัดใหญ่ๆได้แล้วก็มอบถวายวัดแด่พระสงฆ์โยมอันนี้ในสมัยของพระบุริเจ้าสาพระองค์นะโยมกักุสันทะแล้วก็โกนาคามะนะอสององค์นะทีนี้ส่วนครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้าตรนามว่ากัสปะทศพลได้เป็นพระราช ชธิดาองค์ใหญ่พระนามว่าสมณีของพระเจ้ากาสีพระนามว่ากิงกิฟังธรรมในสำนักของพระศาสดาแล้วได้ความสังเวชใจดำรงอยู่ในราชมวลเทียนอย่างเดียวประพฤติ โกมาริพรหมจัรรย์อยู่ถึงสองหมื่ปีนะคือเรียกว,ว่าไม่ใช้ชีวิตคู่นะโยมนะแต่ว่าไม่ได้ออกบวชนะแต่อยู่ในราชวังนั่นแหละในนิเวศนั่นแหละแต่ว่าประพฤติพรหมจัรรย์อยู่ถึงสองหมื่ปีให้สร้างบริเวณอันน่ารื่นรมพร้อมด้วยพระกนิษฐะภคินีร่วมกันสร้างกับกลุ่มของน้องสาวทั้งหลายนะอ่า ทั้งหลายของพระองค์นะคือน้องสาวทั้งหลายของพระองค์มีพระนางสมณคุตตาเป็นต้นเสร็จแล้วได้มอบถวายแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขนางได้ทำบุญอันยิ่งใหญ่ติดต่อกันมาในพบน้นๆด้วยอาการอย่างนี้เที่ยวเวียนว่ายอยู่ในสุขติเท่านั้นในพุทธปาทกาศนี้ก็บังเกิดในราชสกุล กรุงสาครแขวนมัทธมีพระนามว่าพระนางเขมาทรงมีวันนะดั่งทองอโยมผิวพรรณดุดทองคำนะมีพระชวีเหมือนทองนางเจริญวัยเป็นราชกุมารีแล้วก็ไปเป็นพระเทวีของพระเจ้าพิมพิสารนะจะเป็นเมสีของพระเจ้าพิมพิสารรั้งเมื่อพระศาสดาประทับอยู่นะ พระเวรุวันก็ยังเป็นผู้มัวเมาในพระรูปโฉมทรงเกรงว่าพระศาสดาจะทรงแสดงโทษในรูปจึงไม่เสด็จไปเฝ้าพระศาสดาอันนี้ท,ท,ทั้งๆที่พระเจ้าพิมพิสารนี่ก็บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วนะแต่นางก็ยังคือถึงแม้ว่าจะมีศรัทธาในพระศาสนาอยู่บ้าง แต่ว่าด้วยจิตใจที่ยังลุ่มหลงในร่างกายของตัวเองอยู่นะว่าร่างกายของตัวเองนี่สวยสดงดงามสมบูรณ์ด้วยอวัยวะน้อยใหญ่สมส่วนเนี่ยก็ไม่อยากจะไปฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าเพราะว่าเวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมก็มักจะแสดงว่า,ารูปเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูดีสวยงามขนาดไหนมันก็เกิดมาจากสิ่งที่ ปฏิกูลเป็นของปฏิกูลหลั่งไหลออกซึ่งของปฏิกูลมากมายเดี๋ยวก็แก่งอมผมงอกฟันหักเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ตายแล้วนะรูปมันมีโทษมากมายนางก็พระนางไม่อยากจะไปฟังนะเพราะว่ากลัวว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมาตําหนิรูปร่างกายของพระนางอายมจึงไม่อยากจะไปเฝ้านะพระราชาปโปรดสั่งให้ผู้คนทั้งหลาย เที่ยวประกาศภาลนาพระเวรุวันทาให้พระเทวีทรงเกิดความคิดที่จะไปชมพระวิหารไปชมวัดนยมมาได้ไปฟังธรรมนั่นเองเมื่อพระเทวีทรงดําริว่าจําเราจักชมพระวิหารเพราะว่ามีคนมาโฆษณาว่าวิหารเวรุวันเนี่ยสวยงามจริงๆดุจสวยน,นันทวันของทวยเทพนะ พระนางก็ทรงสอบถามพระราชาพระราชาก็ตรัสว่าเธอไปพระวิหารไม่พบพระศาสดาก็จะได้กลับมาในไหนไปวิหารแล้วก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยนะแล้วทรงให้สัญญาแก่พวกราชบุตรว่าพวกท่านจงให้พระเทวีเฝ้าพระทศพลโดยพระการให้จงได้คล้ายๆกับว่าให หมายว่าทำอย่างไรก็ได้ให้พระนางมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะพระเทวีเสด็จไปวิหารเวลาล่วงไปครึ่งวันไม่ทรงพบพระศา,ศาสดาเริ่มเสด็จกลับนะเพราะว่าเจตนาก็ไม่ได้ตั้งใจไปเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่แล้วนะไปชมวิหารครึ่งวันตอนเช้ายมก็คิดจะกลับแล้วละ่ะลำดับนั้นราชบรตรุททั้งหลายนำพระเทวี แม้ไม่ทรงปรารถนาเข้าไปเฝ้าพระศาสดาจนได้พระศาสดาทรงเห็นพระเทวีนั้นกำลังเสด็จมาจึงทรงเนรมิตหญิงคล้ายนางเทพอับสอนด้วยฤทธิ์ทาให้ถือพัดใบตาลถวายงานพัดอยู่พระนางเขมาเทวีทรงเห็นหญิงนั้นทรงดำริว่าหญิงชื่อเห็นปานนี้ มีส่วนเปรียบด้วยนางเทพอับสรยืนอยู่ไม่ห่างพระผู้มีพระภาคเจ้าเราไม่พอที่แม้แต่จะเป็นหญิงรับใช้ของหญิงเหล่านั้นได้เลยเราต้องเสียหายด้วยอำนาจจิตชั่วเพราะเหตุเล็กๆน้อยๆทรงถือเอานิมิตประทับยืนมองดูหญิงนั้นคนเดียวอืโยมอันนี้ก็เป็น พุทธบารมีนะเป็นพุทธวิสัยของพระพุทธเจ้านะที่พระองค์จะทรงโปรดบุคคลใดบุคคลหนึ่งนั้นก็ย่อมจะใช้อุบายไม่เหมือนกันนะโยอมอย่างพระนางเขามาเนี่ยพระนางก็เรียกว่าหลงไหลมัวเมาอยู่กับรูปร่างกายของตัวเองว่า สวยเลิศกว่าหญิงทั้งปวงไม่มีหญิงคนไหนที่จะมาสวยสู้กับเราได้นะก็เกิดมานะถือตัวดูหมิ่นคนอื่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่องค์ก็ทรงเนรมิตผู้หญิงเหมือนกับนางฟ้าเทพิดายืนถืองานพัดพระองค์อยู่เบื้องหลังนะเรียกว่าสวยงามมากกว่าพระนางเขมาเปรียบเทียบไม่ได้เลยพอนาง มาเห็นเข้าก็ตะลึงในความงามนะตะลึงในความงามของเทพพิดาที่กําลังยืนถวายงานพัดพระพุทธเจ้าอยู่เนี่ยก็เกิดความรักใคร่ในหญิงที่พระเจ้าในรมิตน,นะนะพอเปรียบเทียบระหว่างหญิงคนนั้นกับตัวเองเนี่ยตัวเองแทบจะเปรียบเทียบกับผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เลยตัวเองเนี่ยเหมาะที่จะเป็นหญิงรับใช้ ผู้หญิงคนนั้นมากกว่านะเมื่อก่อนเราคิดว่าเราสวยงามมากกว่าใครๆแล้วเนี่ยแต่เมื่อมาเปรียบเทียบกับหญิงคนนี้โอ้โหเมื่อก่อนเราคิดไม่ดีนะคิดว่าตัวเองนะสวยกว่าคนอื่นๆเรียกว่าเราต้องเสียหายด้วยอน,นาจิตชั่วนะเนะพราะเหตุเล็กๆน้อยๆคือมายึดถือในร่างกายของตัวเองนะว่าสวยว่างามอยมกำลังยืนพิจารณาอยู่อย่างนี้นะ เมื่อพระนางกำลังทอดพระเนตรอยู่หญิงนั่นก็ล่วงปฐถมวัยอันนี้เป็นอิทธิฤทธิ์ของพระพุทธเจ้านะที่พระองค์ทรงบันดาลให้ผู้หญิงที่สวยกำลังถวายงานพัสอยู่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปคือ,อโตขึ้นเรื่อยนะแก่ไปเรื่อยแก่ไปเรื่อยยมแล้วก็ล่วงมัดฉิมอวัยจนกระทั่งถึงปัดฉิมมวัยแล้วฟันหักผม ผมงอกหนังเหี่ยวลมกลิ้งลงพร้อมกับพัดใบตาลด้วยพระกำลังอธิษฐานของพระศาสดาจากนั้นเพราะเหตุที่ท,ทรงบำเพ็ญบาร,รมีไว้พระนางเขมาทอดพระเนตรเห็นเหตุนั้นแล้วก็ทรงพระดำริว่าสริระแม้อย่างนี้ยังถึงความบิบัติเช่นนี้ สริระของเราก็จะมีคติอย่างนี้เหมือนกันลำดับนั้นพระศาสดาทรงทราบวาระจ,จิตของพระนางแล้วก็ตรัสพระคาถาว่าชนเหล่าใดกำหนัดอยู่ด้วยราคะย่ำตกไปสู่กระแสตันหาเหมือนแมงมุมเหมือนแมลงมุมตกไปยังใยญที่ตัวเองทำไว้ฉะนั้นชนเหล่านั้นตัด กระแสตัณหานั้นเสียได้แล้วเป็นผู้หมดอาลัยละกามสุขได้ย่อมงดเว้นกิจขรหัดบวชอยูอ่โยมนะเป็นการตรัสแทงใจดำของพนางเขมาเลยเอย่างนั้นเถอะโยมที่จริงพนางก็กำลังพิจารณาอานุโลมปฏิโลมน้อมไปน้อมมาระหว่างกายนี้กับกายนั้นนะกายนี้เป็นฉันใดกายนั้นก็ฉันนั้น การนั้นเป็นฉันใดกายนี้ก็ฉันนั้นนะขนาดรูปร่างกายที่สวยสดงดงามขนาดนั้นก็ยังเปลี่ยนแปลงโยมเปลี่ยนแปลงเป็นหนังเหี่ยวผมงอกฟันหักล้มกลิ้งลงจะป่วยกล่าวไปยายถึงร่างกายของเราซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายพอดำริอย่างนี้เกิดปัญญาอย่างนี้พระองค์ก็ได้ทรงตรัส พระดำรัดซึ่งเป็นธรรมะที่ถือว่าไปแทงใจดำของนางพอดีว่างั้นเถอะเพราะนางปกติก็กำหนัดรักใคร่อยู่ด้วยราคะในรูปสมบัติของตัวเองเนะพอตัดอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าไม่มีตัณหาก็จะอยู่เป็นขนาดไม่ได้นะคนที่หมดอะไรในกามแล้วก็จะไม่คลองคารวาสหรอกก็จะต้องออกบวช ทีนี้จบพระคาถาพระนางเขมานั้นบรรลุพระอาหารหัตพร้อมด้วยปฏิสัมพิธาโอ้โหโยมเนาะฟังพระคาถาแค่สองคาถาโยมบรรลุเป็นพระอรหันต์เลยเนี่ยส่วนคำที่มาในอภาทา,านว่าฟังคาถานี้แล้วตั้งอยู่ในโซดาปฏิผลทรงขอให้ พระราชาทรงอนุญาตแล้วทรงพนวดแล้วบรรลุพระอระหันตในข้อนั้นมีพระบาลีในคำภีอปาทานดังนี้อในอปาทานซึ่งแสดงเรื่องของอพระนางโดยละเอียดนะในอปาทานจะกล่าวว่านางได้บรรลุเป็นโสดาบันด้วยพระคาถานี้นะแล้วก็ทูลพระราชายมขอบวชเป็นภิกษุณียม พระชาชาก็ได้ทรงอนุญาตให้บวชเป็นภิกษณุณีเมื่อบวชเป็นภิกษุณีแล้วก็ได้มาบรรลุเป็นพระอรหันต์ในเพศของภิกษณุณีซึ่งตรงนี้ก็กล่าวไว้ในอาปาทานโยมนี้ข้อความในอาปาทานในตอนต้น,ตนก็คล้ายๆกับเรื่องของนางพัตกาปิลานีนะเพราะว่านางได้กล่าวถึงประวัติของตัวเองว่า เคยไปเกิดเป็นอะไรมาไปทําอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้ตรงนี้อาตมาจะไม่ขออ่านนะโยมนะเพราะว่าเวลาก็จวนจะหมดลงแล้วนะโยมก็ามาฟังตอนสุดท้ายเลยนะว่าเป็นอย่างไรโยมในตอนสุดท้ายนี้ท่านบอกว่า,าครั้งนั้นพระเจ้าปิมพิสารพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้นทรงประคองอัญเชิุตัดว่าดูก่อนพระน้องนางพี่อนุญาตแก่พระน้องนาง บรรพชาจงสำเร็จแก่พระน้องนางเถิดครั้งนั้นข้าพเจ้าบวชแล้วได้เจ็ดเดือนเห็นความเกิดดับและเห็นความเกิดและความดับของประทีปมีใจสังเวชเบื่อหน่ายในสภาสังขารฉลาดในปัจจัยาการก้าวล่วงโอคะทั้งหลายแล้วก็บรรลุพระอรหันตเป็นผู้ชำนาญในฤทธิ์ในทิปสูตร และเจโตปริยญาณรู้ชัดบุพเพนิวาสานุสติญาณชำระทิพยจักสุให้บริสุทธิ์มีอาสวะทั้งปวงหมดสิ้นแล้วบัดนี้พบใหม่ไม่มีญาณอันบริสุทธิ์ของข้าพเจ้าในอัตธ,ธรรมะนิรุติปฏิพานนั่คือปฏิสัมพิทาสีนะเกิดขึ้นแล้วในพระพุทธศาสนาข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในวิสุทธิทั้งหลาย แก้วกล้าในคาถาวัตถุรู้จักในแห่งอภิธรรมมีความชำนาญในาศาสนาภายหลังพระเจ้าประสิทิี่โกศลตรัสถามปัญหาละเอียดในโตรณวัตถุข้าพระเจ้าก็ถวายวิสัชนาตามความเป็นจริงครั้งนั้นพระเจ้าประสิทิี่โกศลเสร็จเข้าไปเฝ้าพระสุคตแล้วทูลสอบถามปัญหาเหล่านั้น พระพุทธเจ้าทรงพยากรณเหมือนอย่างที่ข้าพระเจ้าถวายวิสัชนาแด่พระองค์พระชินพุทธเจ้ายอดนอรชนทรงพอพระทัยในคุณสมบัตินั้นจึงทรงสถาปนาข้าพเจ้าไว้ในตำแหน่งเอตะทะ,ะว่าเป็นเลิศของภิษุณีผู้มีปัญญามากข้าพเจ้าเผากิเลสทั้งหลายแล้ว พระพุทธศาสนาข้าพเจ้าได้ทําเสร็จแล้วดังนี้แหลอันนี้ก็คือว่ายกย่องเป็นเอตตัคทะะเป็นผู้เลิศของผู้มีปัญญามากเหมือนกับพระสารีบุตรนะโยมนะที่องค์ทรงยกย่องว่าเป็นเอตตักทะะของภิกษุผู้เลิศในด้านของปัญญาถ้าภิกษณีก็คือพระนางเขามานี่แหละโยมทีนี้ ข้อความเป็นอย่างไรเวลาก็จวนจะหมดลงแล้วนะ,ะตรงนี้ก็ท่านก็พูดถึงเรื่องเล็กน้อยนะว่าพนางไปพักอยู่ที่โคนไม้ต้นหนึ่งโยมแล้วก็มานผู้มีบาปก็มาชวนประเลาประลมให้พนางเนี่ยยินดีในกิเลสเนี่ยนะนางก็ได้ตอบมานั้นไปโยมตัวนี้ข้อความก็คล้ายๆกับเรื่องในสกาทวาัก ที่มานมาอ่ามารมารบกวนพิษณีนะตอนนี้อาตมาคงไม่อ่านนะโยมโยมฟังเรื่องราวของพระนางเขมาเทรีที่ออกบวชสละกกามออกบวชเป็นอย่างไรโยมก็อ่านําไปพิจารณาก็แล้วกันนะโยมนะเพราะความก็คงจะเข้าใจชัดเจนดีแล้วเอาละวันนี้เวลาก็หมดลงพอดีนะอาตมาภาพรพระปริญญา ปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านตรงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร